พามาชมรถดัมประจำเต็นท์ของเรานะคะ ทั้งหมด 3 คันนะคะ เริ่มที่เจ้าคันนี้เลย ดัม HINO นะคะ นี่เลยสวยๆ คันนี้ปีใหม่มากเลยนะคะ เป็น HINO FC 9J Dominator Series 500 นะคะสำหรับเจ้าคันนี้จดทะเบียนปี 64 ใหม่มากนะคะ แอบกระซิบนะคะว่าเจ้าคันนี้ไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมาก เจ้าคันนี้ได้ตัวมาแบบว่า ไปรับมาที่ศูนย์ HINO เลยนะคะ เจ้าคันนี้ เดี๋ยวเล่า story ให้ฟังนิดนึงนะคะ รถคันนี้เดิมมากๆ ได้ เปิดราคามาเบามากเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเราจะแจ้งราคาท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวมาชมภายเฟอร์นิเจอร์ภายในกันก่อนเลย นะคะ สวยๆเลยเดิมๆเฟอร์นิเจอร์อยู่ครบ เบาะจากโรงงานนะคะ นี่ ไมล์น้อยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าไมล์น้อยจริงไหมนะคะ เบาะเป็นเบาะ ไฟฟ้านะคะ นั่งปุ๊บก็คือปรับให้เลย นี่นะคะ ไมล์น้อยนะคะ กล้องแพนมาเลย ไมล์แค่ 48,000นะคะ ตอนรับตัวมาไมล์ประมาณ 47,000แต่ขับมาจากอยุธยานะคะคันนี้ 48,000 แอร์เย็นมากเลยนะคะ ขึ้นมาสตาร์ทเมื่อกี้คือเย็นสุดๆเลย เย็นเร็วมาก เจอภายในอยู่ครบเลย เบาะนั่งสบายนะคะ เบาะไม่ขาดนะคะ สวยๆเลย ใหม่เทียบป้ายแดงได้เลยนะคะ เจ้าคันนี้ โอเค เดี๋ยวพาชมรอบคันกันต่อนะคะ ดูคัสซีเลยค่ะ สวยๆเลย เดิมๆจากโรงงาน นี่เลยนะคะ สวยๆเลย ท่านใดที่ได้ไปนะคะ ไม่ต้องไปเก็บงานเพิ่มเลยนะคะ สภาพเจ้าคันนี้ใช้งานต่อได้เลย เหมือนวิ่งออกจากศูนย์HINOเลยนะคะคันนี้ กระบะสวยๆนะคะ ดูพื้นนะคะ สวยงามมากไม่ผุ นี่ กระบะแข็งแรงนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย แคสซีฝั่งซ้ายค่ะ ยางใช้งานได้อีกถังน้ำมันเดิมจากโรงงานเลย ทุกอย่างเดิมจากโรงงาน นี่นะคะ หัวก็เดิมนะคะนี่ สังเกตจากตรงนี้ได้เลย หัวเดิมนะคะ โอเค เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ ชมรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งราคานะคะสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Hino FC 9J Dominator ลืมแจ้งนะคะ คันนี้ 210 แรงนะคะ แรงม้า 210 แรงเลย เปิดค่าตัวมาที่เพียงแค่ 1,70,000 เท่านั้นนะคะ รีบจับจองเลย เจ้าคันนี้จดทะเบียนปี 64 นะคะ ไมล์ 400,000 เท่านั้นเลยใหม่เทียบ ป้ายแดงได้เลยนะคะ คันนี้สนใจติดต่อเข้ามาค่ะ เดี๋ยวพาไปชมคันต่อไปนะคะ คันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน นี่นะคะ ชม HINO กันเสร็จแล้วมาต่อที่ รุ่น Isuzu กันต่อนะคะ เจ้าคันนี้เป็น FRR 210 แรง Max Torque นะคะ เจ้าคันนี้นี่สติกเกอร์คือเดิมๆเลย คันนี้เป็น 210 แรงนะคะ จดทะเบียนปี 62 ยังใหม่ๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นโฉมล่าสุดอยู่นะคะ นี่เราเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมให้ ลูกค้าได้ไปอยากแต่งเพิ่มก็สามารถไปเปลี่ยนแก้มตรงนี้เพิ่มได้นะคะ โอเค นี่นะคะ ชมเฟอร์นิเจอร์กันเลยนะคะ ว่าสวยแค่ไหนนะคะ นี่ เฟอร์นิเจอร์ภายในอยู่ครบนะคะ เบาะเดิมๆเลย นี่สวยๆเลย ทุกอย่างอยู่ครบ คันนี้ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะขึ้นมาหลักแสนแล้ว แต่ก็ยังถือว่าน้อยนะคะสำหรับรถบรรทุกเนาะ นี่จะพามาชมนะคะ นี่นะคะไมล์170,000เท่านั้นนะคะ นี่เลยไมล์170,000นะคะ ถือว่ายังไมล์น้อยอยู่นะคะสำหรับเจ้ารถบรรทุกดัมคันนี้นะคะ ไมล์น้อยๆค่าตัวเดี๋ยวจะมากระซิบบอกตอนท้ายคลิปนะคะ แอร์เย็นเหมือนกันนะคะ ขึ้นมาคือถ่ายคลิป แดดอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมาข้างบนคือเย็นสบายมากค่ะ ไม่อยากลงจากรถเลย <laughs> โอเค ชมรอบคันกันต่อเลยนะคะ แคสซีสวยๆเลย อันนี้เราเก็บงานพ่นสีแคสซีให้เรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าเราพ่นสีกระบะก็เลยเก็บงานให้ครบทุกอย่างเลย แต่ว่าแคสซีก็คือเดิมๆ ยางเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ ยางเปลี่ยนใหม่ 6 เส้นเลย แคสซีสวยๆ เก็บงานพ่นสีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ยางเต็มนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งหมด 6 เส้นนะคะ เปลี่ยนให้รอบคันเลย กระบะนี้นะคะ สวยๆเลย กระบะไม่ผุนะคะ เก็บกระบะคือเก็บงานให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ยางเต็ม สวยๆ ท่านใดได้ไปก็คือพร้อมใช้งานต่อได้เลย แชสซีเดิมๆค่ะ มีที่เก็บอะไรให้ด้วย เฟอร์นิเจอร์ฝั่งซ้ายนะคะ รถเดิมแอร์เย็นฉ่ำมาก ท่านใดมองหารถเดิมคือคันนี้ใช่เลยนะคะ นี่ สำหรับคันนี้นะคะ เปิดค่าตัวมา เบาค่ะ เบามากไม่ถึงล้านนะคะ เพียงแค่ 890,000 เท่านั้นนะคะ ราคานี้จับจองเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ จดทะเบียนปี 62 ไมล์ประมาณแสนนิดๆนะคะ เจ้าคันนี้จับจองเข้ามาเลย เดี๋ยวพาไปชมคันต่อไปกันต่อเลยค่ะ เจ้าคันนี้เป็น HINO FC 9J 175 แรงนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 56 นะคะ นี่จดทะเบียนปี 56 เดิมทั้งคันเลย คันนี้เราเก็บงานสีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รถเดิมแต่เพียงแค่ว่าเปลี่ยนสีเท่านั้นนะคะ เมื่อก่อนเป็นสีชมพู เราได้มานะคะ ก็เลยมาปรับปรุงใหม่นะคะ ก็เป็นสีขาวสีนิยมนะคะ สีเบสิกเลย นี่นะคะ พาชมรอบคันกันก่อนเลยนะคะ หัวเดิมนะคะ แคสซีเราเก็บงานพ่นสีให้แล้วเรียบร้อย ก็จะมีในส่วนของยางนะคะ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ รถเก็บ งานเรียบร้อย เก็บสีเรียบร้อยนะคะ เหลือเพียงแค่ยางเท่านั้น นี่เลย กระบะแข็งแรงใช้งานได้อีกนะคะ เจ้าคันนี้ก็เหมาะกับการไปวิ่ง ดินนะคะ วิ่งดินวิ่งทรายอย่างเงี้ยเหมาะมากนะคะ ไซส์ขนาดนี้เข้าซอยเล็กๆอย่างเงี้ยได้เลย แชสซีนะคะ สวยเดิม พื้นกระบะนะคะ ไม่ผุนะคะ เก็บงานพ่นสีให้แล้วเรียบร้อย เฟอร์นิเจอร์ภายในนะคะ ชมกันเลย นี่เดิมๆเฟอร์นิเจอร์อยู่ครบ สติกเกอร์ก็อยู่ครบ คันนี้ปี 56 นะคะ ถือว่ายังใหม่อยู่เลย เบาะเดิมจากโรงงานไม่ขาดนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดดูไมล์ดีกว่าค่ะว่าไมล์ประมาณเท่าไหร่ นี่นะคะ คันนี้ก็ไมล์น้อยนะคะ เพียงแค่ นี่นะคะคันนี้ก็ไมล์น้อยนะคะ เพียงแค่170,000เท่านั้นนะคะ ถือว่ายัง ไมล์น้อยอยู่นะคะสำหรับรถบรรทุกที่ปี 56 แบบนี้นะคะ ใช้งานน้อยมาก เฟอร์นิเจอร์ก็คืออยู่ครบ แอร์เย็นนะคะ แอร์ทุกคันนี่คือเย็นมากเลย ไม่อยากลง <laughs> นี่นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เปิดค่าตัวมาเบาเช่นเคยค่ะ เพียงแค่ 650,000 เท่านั้นนะคะ เป็น FC9J 175 แรงเลยนะ ปี 56 ค่ะ ท่านใดสนใจ HINO ดัมคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0833443519 นะคะ หรือว่าจะทักมาที่เพจธรรมนูญยนต์ ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ หรืออยากต่อรองราคาก็โทรมาที่เบอร์โทรที่แจ้งเมื่อสักครู่ได้เลยนะคะ สำหรับเต็นท์ของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอกุดล่างจังหวัดมหาสารคาม แวะเข้ามาดูรถที่เต็นท์กันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ